ในสายตาที่มองหน้าเธอ จำไว้เสมอ ไม่เคยรู้สึกว่าเธอเป็นเพียงเพื่อนฉัน เพียงแค่เธอจะหมดรักกัน อย่ามาบอกฉัน ให้พยายาม และทำตัวเป็นเพื่อนเธอ เธอได้แค่ความใกล้ชิด ก็อย่ามาสนิทกันเลยดีกว่าไหม อย่าบังคับให้ฉันรู้สึกดี ยิ่งเธอทำแบบนี้รู้ไหมยิ่งเจ็บ เหลือเกิน ความรู้สึกมันเปลี่ยนกันไม่ ได้ ไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีกนะ ก็แค่เธอไม่รักมันเจ็บอยู่แล้ว เข้าใจ ไหม ก็ฉันเป็นเพื่อนกับเธอ ไม่ได้จริงๆ